สวัสดีค่ะ วันศุกร์ วันพุธที่สิบแปดสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิชา สาคม
สังคม
ศึกษา
ตอบคำถาม
ความ ถาม
เรื่อง
เรื่อง
โอวาท
ที่ว่า
โอ
แค่
โอ
ผู้
วาท
ว่า
สาม
สาม ผู้
วาท
ว่า
สาม
สาม
ประการ
อาการ
คือ
คือ
คำแนะนำ
คำแนะนำ
คำตักเตือน
ตักเตือน
คำกล่าวสอน
คำสั่งสอน
โอวาท
ผู้ว่า
ของ
สอน
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
หนึ่ง
เม
หนึ่ง
หนึ่ง
ไม่ทำความชั่ว
มันไม่ทำชั่ว
ไม่ทำความชั่ว
ไม่ทำตามชั่ว
สอง
สอง
ทำความดี
ทำปานี
สาม
สาม
ทำจิตใจ
ทำจิตใจ
ให้ผ่องใส
ให้สดใส
เบญจศีล
เป็นตัดสิน
ห้า
ห้า
ประการ
นาการ
ประ
จะ
การ
การ
หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่ง
ไม่ฆ่าสัตว์
ไม่ไม่ฆ่าสัตว์
ปานา
มัน
ปานา
มานา
ติปาตา
บาติตา
ติ ปาตา
เด็ก อาตา
เวระ
เวนะ
มณี
มานี
สอง
สอง
ไม่ลักขโมย
ไม่นักมวย
ขโมย
มวย
อทินนา
มาดีนา
อะ
มา
ทิน
กิน
นา
นา
ทานา
อานา
เวระมณี
เวนาตาเน
สาม
สาม
การไม่ประพฤติ
ไม่ใช่ทึก
ผิด
จิต
ลูกเมีย
ลูกเนี่ย
ของผู้อื่น
กับคนอื่น
กาเม
การดู
เม
เอ
สุมิจฉา
สุติตา
จารา
ตานะ
เวระ
เฮนะ
มณี
ปัตนี
สี่
หิ
การไม่
มันกัน
พูดโกหก
ผู้กูอุ
มุสา
มุสา
วาทา
วาทา
เวระ
เอนะ
มณี
บัดนี้
ห้า
อา
การไม่
ไม่
ดื่ม
กิน
สุรา
โอนา
สุรา
ดุนา
เมระยะ
ไม่นังนะ
มัชฌะ
อันนะ
ปะมา
มัตนา
ทัฏฐา
มาหา
นา
มา
เวระ
เมนะ
มณี
มานี
เอาหลักธรรม
โอตะคำ
ธรรมที่กำหนด
ที่ทำหมด
เติมใน
เจิมใน
ช่องว่าง
ทวาร
การใช้จ่าย
ความตั้งใจ
อย่างประหยัด
ตัดติง
ใช้จ่าย
ตั้งใจ
ตามความ
ความ
จำเป็น
ดับเป็น
คือ
คือ
ความประหยัด
ความตั้งใจ
ไม่ย่อท้อ
ไม่ขอขอ
ย่อท้อ
รอฟอขอ
ย่อท้อ
รอขอ
ต่อความ
ขอฟัน
ยากลำบาก
ถ้าธรรมา
ที่พบ
ติดพบ
คือ
คือ
ขันติ
สันติ
การจริงใจ
สันติใจ
ต่อเพื่อน
ดอกเพื่อน
คือ
ที่
สัจจะ
ใจตัด
การมี
ตอนนี้
น้ำใจ
น้ำใจ
และเสียสละ
และเกียรตินา
แก่ผู้อื่น
ใจผู้อื่น
คือ
คือ
จาคะ
ตาตาตา
จา
ตา
คะ
ฮัก
รู้จัก
รู้แต่
ความควบควบคุม
การ ผู้คุม
อารมณ์
ตามลม
ของตนเอง
ของคุณเอง
คือ
คือ
ทะมะ
มันนะ
ทะ
ฮะ
ทะ
ฮะ
มะ
มะ
การทันข่าว
การคันข่าว
ทันเหตุการณ์
การเสียขาด
อยู่เสมอ
ดูคุณหน่วย
เสมอ
นัดเหมือ
คือ
คือ
ความใฝ่รู้
ดำไปดู
ความ
การ
ใฝ่
ไฟ
รู้
ดู
ใฝ่
ไฟ
เรียน
เรียน เด็กหนึ่งปมปนเป็นแต่ลูกตันตุงตามสันติตามจิตเด็กไม่กินค่ะสวัสดีค่ะ